สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีพฤษภนะคะ การแบ่งวันที่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เอ่อ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะถ้าใครโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอ่ะเมย์มีดวงโสดสนิทแล้วก็ดวงรอรักเก่าแยกให้นะคะ อยากให้ดูดวงให้ตรงสถานะนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะ ใครที่ดิวกับชาวพฤษภนะคะ เข้ามาส่องได้ แล้วก็พลังงานหน้าไพ่เนี่ยสลับข้างได้นะคะ ปรับเอาเองได้เลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับไพ่กันเลยนะ แบ่งเป็นพลังงานตัวตนของคุณพฤษภนะคะ สามใบข้างบน แล้วก็พลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ท้ายสำรับนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมากับหัว ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ความรู้สึกอ่อนไหวนะคะ อาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับตัดสินใจไปด้วยอารมณ์ แล้วอาจจะหุนหันพลันแล่นนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยก็อาจจะแย่ลงไปนะคะ ต้องระมัดระวังอย่าไปแบบตัดสินใจอะไรแบบที่เรายังไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก่อนนะ แล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นช่วงเวลาที่ห่างเหินกันหน่อยนะคะ ในช่วงนี้นะ ปักแรกนะคะ สองอาทิตย์แรกอะนะพลังงานที่ได้นะคะ มีไพ่หกถ้วยขึ้นมากับหัวนะคะ มีสิบดาบกับหัว แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญนะคะ ขึ้นมากับหัว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระมัดระวังเรื่องของปัญหาเก่าๆนะคะ สิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ที่มันเป็นแง่ลบเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาสร้างปัญหาได้ อีกในหนึ่งก็อาจจะหมายถึงปัญหาที่ยังไม่จบนะคะ สาเหตุที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ ที่มันผ่านมาแล้วในอดีตอะไม่ใช่เรื่องใหม่เนี่ยนะคะ มันยังสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณอยู่ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เรื่องของความสัมพันธ์หรือชีวิตคู่คุณเนี่ยมันอาจจะสั่นคลอนนะคะ หรือว่ามันไม่ค่อยอบอุ่นเท่าที่มันควรจะเป็น เป็นไม่ได้ บางคนก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวก็ได้การงานการเงินนะคะ ที่มันถาโถมเข้ามาสะสมมานะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในมูดที่จะ enjoy กับชีวิตรักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็เบาๆอ่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าทะเลาะกับแฟน แต่ว่าเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัว แต่ในบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังที่ทะเลาะกันมานานแล้ว และยังหาทางออกไม่ได้ มันก็ยังคงสร้างความอึดอัดให้กับคุณแล้วก็คู่ของคุณอยู่นะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งไปรีบด่วนตัดสินใจนะ ถ้าดีที่สุดนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันก็คือการอยู่ใครอยู่มันนั่นแหละ อย่างที่บอกไพ่ท้ายสำรับสี่ถ้วยกับหัวนะคะ ถ้าเราไม่มีอารมณ์ที่จะพบปะกับคนรักไม่อยากจะเถียงไม่อยากอะไรเนี่ยอยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะคะหลีกเลี่ยงการปะทะกันนะมาดูเขาบ้างนะคะเขาได้แปดคทากับหัวนะคะมีไพ่เดอะมูนแล้วก็มีจัสติสกับหัว ชัดเลยนะคะว่าพลังงานคุณก็ยังไม่ดีพลังงานเขาก็ยังไม่ดีไม่มองว่าเขาเนี่ยก็มีเรื่องที่อาจจะไม่ชัดเจนอึดอัดใจนะคะหรือเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่ในช่วงนี้เป็นไปได้ว่าก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวก็ได้ถ้าใครเพิ่งคบกันนะยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงต่างคนต่างมีปัญหาส่วนตัวที่ต้องไปแก้ไขสถานการณ์นะคะที่มันยังไม่โอเคนะคะ Justice กับหัว ไพ่แปดคทากับหัวเหมือนกันก็คือระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารบางทีอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ปัญหาเล็กอาจจะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่นะคะใหญ่กว่าที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยนะอย่างที่บอกนะคะท้ายสำรับสี่ถ้วยกับหัวอย่าตัดสินใจอะไรไปตามอารมณ์เนาะแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าคู่รักของคุณนะคะในบางเคสเนี่ยอาจจะยังมีความลับที่ปกปิดนะคะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้แชร์เราทุกเรื่องแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันมีบรรยากาศที่อึมครึมหน่อยนะคะอย่างที่เมย์บอกนะคะว่าถ้าเรายุ่งทั้งคู่ถ้าเรามีปัญหาทั้งคู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างเซนซิทีฟหรือว่าหงุดหงิดนะคะควรที่อยู่ใครอยู่มันนะคะหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้มันจะหลีกเลี่ยงการปะทะกันหรือว่าการทะเลาะกันนะคะดีที่สุดแล้วนะยังไงอยากให้ใจเย็นๆแล้วก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะเพื่อความชัดเจนนะคะเมย์ใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะ สองอาทิตย์เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยาวนานอะไร บางทีอาจจะเป็นปัญหาที่อาจจะแก้ไขได้นะคะภายในเดือนพฤศจิกายนก็ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเสียงไพ่มันดังนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ท้ายสำรับนะคะมีไพ่เจ็ดคทาบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาถาโถมเข้ามานะทั้งคุณและเขานะคะแต่ว่าคุณทั้งคู่ยังมีแรงมีกำลังใจที่จะไปต่อนะคะยังสู้นะคะ สู้ต่อในความสัมพันธ์นี้ยังอยากไปต่อด้วยกันนะคะแล้วก็ยังไม่ย่อท้อนะคะต่อเส้นทางรักตรงนี้นะ เรามาดูนะคะบทสรุปนะคะมีไพ่เด็กถือเหรียญกลับหัวนะคะมีไพ่ หกคทากับหัวแล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบที่กลับหัวปัญหาเก่านะคะยังอยู่นะคะตรงนี้ขึ้นมาตอกย้ำว่าอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะมันอาจจะกลับเข้ามาสร้างปัญหาได้หรือว่า อาจจะหมายถึงปัญหาที่มันยังแก้ไขไม่ได้นะคะยังไงก็รับมือกับมันให้ดีนะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะคะ เอ่อไพ่เด็กถือเหรียญกลับหัวก็แปลว่าช่วงนี้เรื่องของอารมณ์ romance นะคะความรู้สึกดีๆที่จะให้กันเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงหรืออาจจะแบบ ช้านะคะถ้าเกิดว่าสัญญาว่าจะทำอะไรกันอย่างเงี้ยการดีเลย์อะไรเงี้ยต้องทำใจเผื่อไว้ด้วย ไพ่หกคทากลับหัวเช่นเดียวกันเรื่องของการเดินทางนะคะ การนัดหมายกันการตั้งใจที่จะ เดินทางไปท่องเที่ยวหรือใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีการ cancel หรือว่า delay นะคะ ตรงนี้ก็ต้องทำใจเอาไว้นะ แต่ว่าเมย์มองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณยังประคับประคองนะคะ ยังมีความพยายามทั้งคู่ก็คือยังไม่ได้ช่วงเวลาที่คุณจะตัดสินใจจะเลิกลาหรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใจเย็นมากพอเนี่ยคุณไม่ตัดสินใจตามอารมณ์เนี่ยความสัมพันธ์ยังประคับประคองไปได้ แต่มันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้เราแบบไม่พอใจนะคะ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็พูดคุยกันนะ เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งคุณพฤษภแล้วก็ชาวสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ Oracle กันบ้างนะคะ ช่วงนี้การ delay เป็นเรื่องปกตินะคะของการเดินทางอะบางคนอาจจะจองตั๋วไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือว่านัดหมายกันแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของฝนตกน้ำท่วมนะคะ มันก็อาจจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะคะ สักระยะหนึ่งแล้วก็พอมาถึงช่วงนี้พฤศจิกายนฝนอาจจะไม่ตกแล้วก็จริงแต่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานเข้ามาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เลยทำให้เอ่อความสัมพันธ์อาจจะต้องพักไปก่อนอีกนะคะ เรื่องแบบการจะใช้เวลาร่วมกันหรือไปเที่ยวกันอะไรแบบนี้เนาะยกตัวอย่างนะคะ จากหน้าไพ่เมื่อกี้นะคะ พลังงาน Oracle นะคะ พลังงานดีนะ มี Playfulness นะคะ มี New Love แล้วก็มี Retreat นะคะ ช่วงเวลาที่คุณรอคอยที่จะได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ ยังไงก็มาถึงแน่นอนนะคะ ให้เวลานิดนึง อาจจะไม่ใช่ช่วงของปักแรก แต่ว่าอาจจะเป็นปักหลังของพฤศจิกายนเนาะไพ่ Playfulness ก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ ที่แบบไม่ได้แบบผิดใจกันหรือว่ามีปัญหากันนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้ใช้เวลาตรงนั้นร่วมกันแบบมีความสุข แล้วก็ New Love ก็หมายถึงการให้โอกาสกันใหม่นะคะ renew ความสัมพันธ์นะนะ อาจจะแบบห่างๆกันหน่อยในช่วงปักแรก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวเมื่อเคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จหรือว่าปัญหาส่วนตัวเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้มาพบเจอกันและใช้เวลาร่วมกันนะคะ แล้วก็บรรยากาศในความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นด้วยนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ตอนนี้มีอะไรก็นับหนึ่งถึงสิบไปก่อนนะคะ หรือไม่ก็นับหนึ่งถึงร้อยไปเลย อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เด็ดขาดเลยนะคะ เรื่องของการสื่อสารนะคะ อย่างที่บอกอาจจะผิดพลาดได้นะคะ ปิดท้ายกันที่ไพ่คำแนะนำนะ Angel Answer นะคะ ไพ่สามใบนะคะ ได้ไพ่ trust นะคะ helpful people แล้วก็ remain positive นะคะ trust ก็หมายถึงการมีศรัทธานะคะ มีความเชื่อ มีความเชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวคนรักของเรานะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะ Helpful people นะคะ อะไรที่มันหนักเกินไป อะไรที่เราไม่สามารถจะทำคนเดียวได้ หรือว่าเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวเนี่ยปรึกษาหารือกับคนที่คุณไว้ใจนะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือก็ได้ ตรงนี้ใช้ได้หมดทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของการงานนะคะ หรือเรื่องอื่นๆในชีวิต Remain positive นะคะ คิดบวกไว้ก่อนนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาง่ายขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยปัญหาเป็นปัญหาเก่าที่คุณรู้อยู่แล้วมันคืออะไรนะคะ ถึงแม้มันยังแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคุณยังประคับประคองนะคะ ยังไปต่อกันอยู่ ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจหุนหันพลันแล่นนะคะ มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธา ช่วงเวลาดีๆก็จะเข้ามาเองนะคะ แล้วก็จะเข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ไม่นานนะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ